ท่านนายกรัฐมนตรีชื่นชมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ ลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการเสริมสร้างความสามารถในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลุ่มน้ำของประเทศไทย คุณอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบค่ะสำหรับรายงานการลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงสร้างเสริมสร้างความสามารถในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลุ่มน้ำของประเทศไทย เพื่อการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพและการเกษตรแบบยั่งยืนค่ะซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมมือระหว่างกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ยังมีสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNDP ประจำประเทศไทยโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนแบบให้เปล่านะคะจากกองทุนภูมิอากาศสีเขียวซึ่งจะช่วยสนับสนุนกระบวนการบริหารจัดการน้ำค่ะคำนึงถึงการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรและใช้มาตรการปรับตัวโดยอาศัยระบบนิเวศเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันภาคการเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ รวมไปถึงการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืนต่อไปผลการลงนาม MOU ครั้งนี้นะคะสะท้อนถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดกับภาคเกษตรกรนะคะรัฐบาลให้ความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำเพื่อความปลอดภัยการดำรงชีวิตและคุณภาพชีวิตประชาชนโดยได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านน้ำมาอย่างต่อเนื่องค่ะ